สวัสดีค่ะแฟนเพจจาก Facebook Fanpage ออูครูจีน และแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับออู พร้อมทั้งเพื่อนใหม่จาก TikTok วันนี้เราจะมาเรียนฝึกพูดจีนทีละประโยคจากสุภาษิตจีนกัน โดยชุดนี้เป็นชุดที่ 9 แล้วนะคะสำหรับสุภาษิตจีนในวันนี้ก็คือตามภาพค่ะ หลายคนพอจะเดาออกไหมคะว่าสุภาษิตจีนนะคะ รูปนี้คืออะไร นั้นเรามาดูกันค่ะ สุภาษิตจีนในวันนี้ก็คือวลีนี้ค่ะ เรามาออกเสียงกันก่อนนะคะ นั่นก็คือ 杯水车薪杯水车薪แล้วมาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ เปก็คือถ้วยนะคะฉุยก็คือน้ำ เปฉุยก็คือน้ำถ้วยนั่นเองเชอตัวนี้นะคะก็คือรถ อันนี้จะเป็นอักษรจีนตัวเต็มนะคะ ถัดต่อไปคำว่าชินตัวนี้นะคะ จะหมายถึงไม้ค่ะ ก็คือไม้ฟืนที่เอาไว้จุดไฟนะคะ ตอนนี้เนี่ยในตรงนี้เนี่ยนะคะ แม้จะไม่มีคำว่าไฟเนี่ย แต่คนจีนนะคะ เวลาเขาได้ยินสุภาษิตบทนี้เขาก็จะรู้นะคะ หมายความว่าดังนี้ค่ะ ถ้าเราเทียบเป็นภาษาจีนนะคะ ก็คือเอาน้ำถ้วยดับฟืนบนรถที่ติดไฟ โอเคนะคะ คราวนี้เราลองเทียบเป็นภาษาไทยดูนะคะ นั่นก็คือเท่ากับสุภาษิตไทยของเราว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าน้ำถ้วยนะคะมันน้อยนะคะ ไปฉุย แล้วเสร็จแล้วนะคะ ฟืนที่อยู่บนรถเนี่ยนะคะ มันต้องกองโตแน่ๆ เพราะฉะนั้นเมื่อมันติดไฟนะคะ น้ำแก้วหรือน้ำถ้วยเนี่ยนะคะ ก็ไม่อาจที่จะดับไฟนะคะ บนรถได้ โอเคนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูประโยคที่ครูยกมากันค่ะ สำหรับประโยคนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ เรามาออกเสียงกันก่อนนะคะ นั่นก็คือออกเสียงดังนี้ค่ะ他所做的仅仅是杯水车薪而已อีกทีนะคะ他所做的仅仅是杯水车薪而已นะคะ ก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นอักษรจีนตัวเต็มนะคะสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาจีนตัวเต็มอยู่ หรือผู้ที่สนใจก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ คราวนี้เรามาดูนะคะ ความหมายของประโยคนี้กันค่ะ ความหมายของ他所做的仅仅是杯水车薪而已นะคะ ก็คือสิ่งที่เขาทำลงไปทั้งหมดเป็นเพียงน้ำน้อยแพ้ไฟนะคะ ก็คือวงเล็บตรงนี้เขาไม่ได้แปลว่าน้ำน้อยแพ้ไฟ หมายความว่าจริงๆแล้วเวลาเราเอาน้ำนะคะ ไปดับไฟกองใหญ่ มันเป็นสิ่งที่เป็นไงคะ สูญเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เขาทำลงไปทั้งหมดเนี่ย เป็นเพียงความสูญเปล่าเท่านั้นนะคะ คราวนี้เรามาศึกษาภาษาจีนเพิ่มเติมกันนะคะ กับโครงสร้างนี้ ถ้านะคะของผู้ชาย สัวตัวนี้นะคะ มันเหมือนกับสัวจั่วก็คือสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเตอะของนะคะ จินจิน เป็นเพียงนะคะ是เป็นคือใช่杯水车薪ก็คือน้ำน้อยแพ้ไฟก็คือเท่ากับความสูญเปล่านั่นเอง而已มีความหมายว่าเท่านั้นค่ะโอเคนะคะอีกทีนะคะ他所做的仅仅是杯水车薪而已สิ่งที่เขาทำลงไปทั้งหมดเป็นเพียง ความสูญเปล่าเท่านั้นนะคะก็คือมาจากคำว่า杯水车薪น้ำน้อยแพ้ไฟนั่นเองนะคะหวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะเรามาถึงสุภาษิตจีนนะคะในชุดที่9แล้วนะคะเดี๋ยวพอเป็น10ชุดนะคะครูก็จะรวมครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยได้ศึกษากันยาวๆฝึกฟังเยอะๆนะคะแล้วก็ฝึกพูดนะคะและในขณะเดียวกันครูอยากให้ทุกคนฝึกเขียนด้วยตอนนี้ครูมีทำนะคะลายเส้นพื้นฐานนะคะออกมาเดี๋ยวครูจะขึ้นไว้ตอนท้ายคลิปนะคะเป็นการแนะนำแล้วก็จะขึ้นนะคะบอกไว้ตรงนี้มีประโยชน์มากนะคะถ้าเรียนภาษาจีนแล้วไม่ฝึกเขียนนะคะไม่ฝึกพูดก็จะไม่มีประโยชน์อันใดเลยนะคะเอาละค่ะแล้วเจอกันในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออูครูจีนและตอนนี้ก็มีช่องทางหนึ่งในช่องของ TikTok นะคะก็จะพยายามลงนะคะ TikTok เพราะว่าตอนนี้คนผู้ติดตามยังไม่เยอะก็ได้แค่นาทีเดียวก็จะเป็นหัวเรื่องที่น่าสนใจแต่รับรองว่ามีประโยชน์นะคะและถัดต่อมาก็คือในช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อรับความรู้สาระดีๆที่จะมีมาอย่างต่อเนื่อง今天的课就结束了，谢谢大家，再见。ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ